สวัสดีค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็มีทักแชทส่วนตัวเข้ามา แล้วก็มานำเสนอนะคะ สินค้าและผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณก่อนอย่างอื่นนะคะ อยากจะบอกแบบนี้ว่าตอนนี้ไก่ไม่รับเป็นตัวแทนหรือว่าไม่ขายสินค้าใดๆแล้ว เพราะว่าไก่เคยทำมาพอจะเข้าใจระบบของการทำออนไลน์หรือว่าออฟไลน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลายอย่างพอสมควรนะคะ ก็เป็นประสบการณ์เป็น การเรียนรู้ของเรานะคะ จนมาวันนี้เข้าใจแล้วว่าอะไรที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางที่ผ่านมานะคะ ตั้งหลายหลายปีเหมือนกันก็ ทำให้เรา ได้ประสบการณ์ได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็พอมาถึงวันนี้เนี่ยไกก็เลยเข้าใจว่าการทำออนไลน์จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือการสร้างตัวตนนั่นเองนะคะ และทีเนี้ยเราจะสร้างตัวตนได้ยังไง เราจะเริ่มจากตรงไหน เรา เราในขณะที่ตัวเราเองเนี่ยไม่มีความรู้ ไม่ ไม่ได้จบการศึกษาสูงๆนะคะ ไกก็เลยมา ศึกษาดูหลายๆโค้ชหลายๆครูก็ซื้อคอร์สเข้าไปเรียนนะคะ เพื่อที่จะเอาความรู้นั้นน่ะ ออกมาพัฒนาตัวเอง และสิ่งที่ไกได้นั่นก็คือนะคะ การทำออนไลน์เนี่ยจะยั่งยืนนะคะ ที่จะสร้างรายได้ได้ แล้วก็เหนื่อยน้อยที่สุด แล้วก็สร้างรายได้ได้แบบเยอะที่สุดอย่างเงี้ย ก็คือการสร้างตัวเองนั่นเอง ก็คือการ branding ตัวเองนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ว่าเราจะเริ่มตรงไหน นะคะ หลายๆคนอะเริ่มไม่ถูกแล้วจะทำยังไง จะไปยังไง จะสอนอะไร มันจะได้เงินยังไงนะคะ ก็จะขออธิบายแบบนี้ว่าการสร้างตัวตนก็คือเราเนี่ยนะคะมีความสามารถอะไร เราทำอะไรได้เนี่ยให้เราดึงความสามารถนั้นน่ะ ออกมา ออกมาให้ผู้คน ออกมาสอนทำวิดีโอขึ้นมา อย่างสมมุติว่าเราทำอาหารเก่ง เราสอนภาษาอังกฤษ สอนวาดรูป เย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันเป็นความรู้ที่เราสามารถจะต่อยอด ที่เราสามารถที่จะทำเป็นคอร์สสอนคนขึ้นมาน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละคือ คือสิ่งที่เราจะต้องเอาออกมาทำ คือคนเราเนี่ยความสามารถอ่ะ มันไม่ได้มีอยู่อย่างเดียวหรอกนะ ใครเชื่อว่าความสามารถไม่ได้มีอยู่อย่างเดียว ให้เรานะคะ ค่อยๆเอาออกมา ค่อยๆเอาออกมาทีละอย่าง มันอาจจะเริ่มต้นที่อะไรก็ได้ที่แบบ ที่แบบง่ายๆที่นึกได้ก่อน จับกล้องขึ้นมาเลย แล้วก็ถ่ายเลยว่า เนี่ย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็แนะนำไป ไม่ว่าจะ สอนธรรมะอย่างนี้ก็ได้ อะไรอีกหลายๆอย่างเลยอ่ะ ที่นึกไม่ออกแหละ แต่ว่ามันมีเยอะมากนะ ที่ทุกคนก็ต้องการที่จะรู้เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือการยืนหยัดค่ะ การยืนหยัดที่จะอยู่ ที่จะอยู่เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง และเพื่อ เพื่อที่จะดูว่า อ่าคนน่ะคนที่ดูเราอ่ะเขาต้องการอะไร ไม่ใช่ว่าเราออกมาทำคลิปเดียวสองคลิปแล้วไม่มีคนดูเราก็จะล้มเลิก คนที่ทำออนไลน์นะคะ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะ ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดนะ ไม่ใช่คนที่สวยที่สุดด้วย และไม่ใช่คนที่ออกกล้องแล้วสวย perfect ที่สุดด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ยืนหยัดอ่าเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่นานที่สุด เพราะว่าในเวลาที่เขาเดินทางนั้นน่ะ ในขณะที่เขาเดินทาง หมายถึง ในขณะที่เขาทำนั้นน่ะ ก็จะเกิดการพัฒนา ไม่ใช่ว่าลุกขึ้นมาวันนี้นึกนึกได้อยากจะถ่ายคลิปวิดีโอเรื่องนี้ก็ทำเสร็จแล้วก็โพสต์ลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีคนดูเลยมีคนดูคนสองคนอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าเอาไม่มีคนดูฉันเลยอ่ะแล้วก็แล้วก็ท้อไปแล้วก็ออกไป อย่างแรกที่คุณต้องเข้ามาในในโลกออนไลน์ก็คือคุณต้องมี mindset ก่อน เรื่องนี้ต้องผ่านก่อนนะคะว่าเราไม่ใช่ไม่มีใครเลยค่ะ บนโลกใบนี้ที่จะสำเร็จอะไรได้ข้ามวันข้ามคืนไม่มี ทุกคนรู้แล้วแต่ต้องเดินทาง แต่จะใกล้หรือไกลอยู่ที่เราพัฒนาตัวเองได้ไวขนาดไหน และก็สามารถลงทุนกับตัวเองได้มากขนาดไหนนะคะ การลงทุนหมายความว่า อย่างตัวไก่เองเนี่ยนะคะจบมสาม แต่ไก่ชอบมากที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองก็ยังไม่เคยหยุดเรียนรู้เลยนะคะ แทนที่จะเอาเวลาไปดูละครน้ำเน่านั่งจับกลุ่มกันพูดถึงคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วก็เลิกพฤติกรรมนั้นนะคะ แล้วก็เอาเวลาเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ซึ่งในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ มีสื่อสอนเราเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสื่อการสอนการเรียนที่แบบฟรีหรือว่าการเรียนที่เราต้องจ่ายเงิน เริ่มต้นเราก็ลงทุนจ่ายเงินที่มันน้อยๆก่อน ถ้าเรารู้ถ้าเรารู้ว่าการจ่ายเงินนั้นน่ะมันคือการลงทุนน่ะทำไมเราไม่ลงอ่ะทำไมเราจะไม่ลงอ่ะใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้ว่าเราลงทุนสิ่งนี้แล้วเราจะได้อะไรตอบตอบแทนมาทำไมเราไม่ลงอ่ะ ถูกไหมล่ะ เราไปลงทุนซื้อหวยอ่ะเราเราเรามั่นใจเหรอว่ามันจะได้ เรายังทำเลยแกก็เลยมองว่า เออการทำออนไลน์นี่แหละคือ คือสิ่งสิ่งที่จะตอบโจทย์มากที่สุดยิ่งในยุคสมัยนี้แล้วซึ่งความรู้เก่าๆที่เราเคยมีมาอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์แล้วต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการทำออนไลน์ที่จริงแล้วอ่ะคืออะไรแล้วก็ควรจะทำยังไงลงทุนไปทางไหน ถ้าใครสนใจนะคะสามารถที่จะสอบถามกายเข้ามาได้ในทักแชทนะคะใน inbox นะคะก็ทุกคนก็สามารถกดติดตามในช่องนี้แล้วก็ เดี๋ยวพบกันที่คอร์สออนไลน์ของกายที่จะเปิดในเร็วๆนี้เดือนธันวาคมนะคะ บ๊ายบายค่ะ